บริการเติมเกม by Viva Shop มีบัตรเติมเกมหลากหลายเกมให้ท่านเลือกทั้ง Razer Pin Gold และบัตรเติมเกมอื่นๆ ซื้อง่ายปลอดภัยแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ท่านเห็นตรงนี้เลย ใครยังไม่สุดทักหาเรา เพราะเราพร้อมจัดความสุดถึงมือคุณ
สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมวีว่านะครับ หลังจากคลิปก่อนใช่ไหมครับ ผมลงเรื่อง Main Quest ของ Illusion เต่าให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทำ Daily Quest อย่างรวดเร็วครับ โดย Daily Quest ในของดัน Illusion เต่านั้น จะมีทั้งหมด สาม Daily Quest นะครับผมอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เหมือนเดิมมาที่อัลเบต้าครับ แล้วก็คุยกันไนท์หัวทองครับผมเริ่มกันเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลาเวลาครับ เรียกว่าข้าจะไปอีกครั้งหนึ่ง quest แรกครับ ความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือนครับ เมื่อเข้ามาถึงนะครับ ก็ให้คุยกับเกอร์ครับผม คุยกับเกอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ เขาจะให้เราไปที่ชั้น สอง ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัว Main Quest ครั้งก่อนนะครับ ที่ให้เราล่าเต่าสี่สี และก็หา Rotten Meat สิบ อันนะครับ เดี๋ยวเราเข้า warp นี้ไปชั้น สอง และไปเจอที่ตัว เอ็น พี ซี มุมซ้ายบนของแผนที่กันครับผม เมื่อมาถึงก็ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ตัว ซ้ายบนครับผม และเขาจะให้เรากลับไปหาเกอร์เพื่อเป็นการส่ง quest ครับ กลับมาแล้วก็มาคุยกับเกอร์ครับผม จบและ Daily Quest แรกง่ายปะ Daily Quest แรกอย่างง่ายเลยนะ แต่ต้องเอาชีวิตรอดในดันเต่าชั้น สอง นิดหนึ่งนะครับผม เพราะมอนชั้น สอง มันค่อนข้างจะโหดระดับหนึ่งอ่ะ ต่อไปเราไปต่อ Daily Quest ที่ สอง กันครับ Daily Quest ที่ สอง นะครับ ชื่อว่า Daily Quest ความปรารถนาที่ไร้ค่า ให้ไปคุย เอ็น พี ซี จุดเหลืองกว่าตรงนี้ครับ เมื่อมาถึงแล้วคุยครับ เขาจะให้เราไปกำจัดนะครับ เต่านินจาที่ชั้น สอง ทั้งหมด สิบ ตัว และก็เอา O Metal Pieces มาให้เขาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะครับ O Metal Pieces เนี่ยมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ drop จากเต่านินจานะครับผมเวลามัน drop มันก็จะเด้งเข้ามาที่ตัวละครเราเลยเนาะอ่ะเราก็มาเจอเต่านินจาและเราก็กำจัดมันครับ อ่าก็มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะเด้งเข้าตัวเราแบบเมื่อกี้เลยเนาะเมื่อเรากำจัดเต่านินจาครบ สิบ ตัวได้ O Metal Pieces มาทั้งหมด ห้า ชิ้นขึ้นไปนะครับ ให้กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวขวาที่ชั้น หนึ่ง นะ และเราจะได้ Illusion Stone มา หนึ่ง อันนะครับผม อ่าตามนี้เลยส่วน O Pieces เนี่ยเขาไม่ได้เอาของเราไปทั้งหมดนะครับ ต่อไปเป็น Daily Quest สุดท้าย Daily Quest ที่ สาม ครับให้เราไปที่ชั้น สอง และคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวผู้หญิงนะครับ ที่อยู่กลาง map quest ชื่อว่าความหิวไม่มีวันหยุดครับ เข้ามาชั้น สอง แล้วก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวผู้หญิงนี้เพื่อรับ quest ครับกำจัดเต่าทั้งหมดนะครับ เป็นเต่าดิน เต่าน้ำ เต่าลม เต่าไฟนะครับ ทั้งหมด สี่ ตัวที่อยู่ในนี้ยกเว้นเต่านินจานะครับ เสร็จแล้วก็เอา Rotten Meat มาให้เขาด้วย สิบ อันนะครับ โอเคไปเราไปกำจัดเต่าแล้วก็ Rotten Meat มาให้เขากันครับ เมื่อล่าเต่าทั้ง สี่ สีครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี Woman ครับผม เราก็จะได้ Illusion Stone มาอีก หนึ่ง อัน เท่ากับว่าเราทำ Main Quest นะครับ บวกกับ Daily Quest ของที่นี่ เราจะได้ Illusion Stone มาทั้งหมด แปด อัน แต่ถ้าทำ Daily Quest อย่างเดียวได้แค่ สาม อันเท่านั้นนะครับผม ถ้าใครยังไม่ไหวนะครับ ในการกำจัดเต่านินจาหรือเต่าสี่สีที่อยู่ชั้น สอง เนี่ยเนาะ ไม่ต้องทำ Daily Quest สอง อันหลังครับ ไปทำ Daily Quest ของดัน Illusion อื่นๆ ดีกว่า สอง หิน แต่ต้องแลกมาด้วยกับยาปั๊มที่หมดไปมหาศาลหรือยาเด้งเลือดนะครับ ผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ทำ Daily Quest แรกก็พอ แค่เดินคุยเดินคุยแล้วก็ไปส่งก็ได้ Illusion Stone มา หนึ่ง อันเหมือนกันนะครับผม ใครดูมาถึงนะตอนนี้ผมก็ต้องขอขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจยังไงก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe ลำลงคลิปใหม่ live stream เราจะได้เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะครับผมสำหรับวันนี้วีว่าขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม